นี่เธอรู้เรื่องเกี่ยวกับการคบบัณฑิตไหม รู้สิ แล้วการคบบัณฑิตเป็นอย่างไรล่ะ แล้วการคบบัณฑิตเป็นอย่างไรล่ะ ตีเหว การคบบัณฑิตก็คือ 1. เป็นคนดี คือการไม่คิดละโมบ ไม่พยาบาทปองร้ายใคร รู้จักให้อภัย เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ความกตัญญูรู้คุณ เป็นต้น 2. เป็นคนดี คือ วจีสุจริต พูดจริง ทำจริง ไม่โกหก ไม่พูดหยาบ ถากถาง นินทาว่าร้าย 3. เป็นคนทำดี คือทำอาชีพสุจริต มีเมตตา ทำทานเป็นปกตินิสัย อยู่ในศีลธรรม ทำสมาธิภาวนา รูปแบบของบัณฑิตมีข้อควรสังเกตคือ 1. ชอบชักนำให้ในทางที่ถูกที่ควร อาทิเช่นการชักนำให้เลิกทำในสิ่งที่ผิด ตักเตือนให้ทำความดีอย่างเช่น ให้เลิกเล่นการพนันเป็นต้น 2. ชอบทำในสิ่งที่เป็นธุระ อาทิเช่นการทำหน้าที่ของตนให้ลุล่วง และใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ไม่ก้าวก่ายเรื่องของผู้อื่นเว้นแต่จะได้รับการร้องขอ 3. ชอบทำและแนะนำสิ่งที่ถูกที่ควร อาทิเช่นการพูดและทำอย่างตรงไปตรงมา แนะนำการทำทานที่ถูกต้องทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น 4. รับฟังดี ไม่โกรธ อาทิเช่น เมื่อมีคนมาว่ากล่าวก็ไม่ถือโทษหรือโกรธกล่าวทำอวดดี แต่จะรับฟังแล้วนำไปพิจารณาโดยยุติธรรม แล้วนำมาแก้ไขปรับปรุง 5. รู้ระเบียบกฎกติกามารยาทที่ดี อาทิเช่นการรักษาระเบียบวินัยขององค์กร เพื่อให้หมู่คณะมีความเป็นระเบียบและการดำเนินงานไม่สับสน หรือการรักษาความสะอาดปฏิบัติและเคารพของสถานที่ ไม่ทำตามอำเภอใจ แล้วเนี่ย เธอรู้หรือยัง แล้วเนี่ย เธอรู้หรือยัง อ๋อ ฉันพอจะรู้แล้วล่ะ ขอบใจมากๆเลยนะที่มาบอกฉัน ไม่เป็นไรหรอก คนด้วยกัน